ต้นโกโก้ ชื่อวิทยาศาสตร์ ทีโอโบรมา คาเคา แอล เป็นพืชในวงศ์สเตอร์คูเลียซีอี ซึ่งเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและเป็นแหล่งของการผลิตช็อกโกแลต ต้นโกโก้เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่ปัจจุบันสามารถปลูกได้ในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเขตภูมิอากาศร้อนชื้นในแอฟริกา ตะวันออกกลาง เอเชีย และอเมริกาใต้ ใบของต้นโกโก้มีลักษณะเป็นใบเดี่ยว รูปขอบขนาดยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร โดยมีขอบใบเรียบ ใบมีสีเขียวเข้มเงา ซึ่งช่วยให้ต้นโกโก้ดูสวยงามและเพิ่มความร่มรื่นให้กับสวน ดอกของต้นโกโก้มีขนาดเล็กและมีสีขาวหรือชมพูอ่อน จะออกตามลำต้นและกิ่งไม้ในรูปแบบของช่อดอกเล็กๆ ซึ่งดูเหมือนจะออกจากส่วนที่เกือบจะไม่มีชีวิตหรือที่เรียกว่าตอ ดอกเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะที่ช่วยให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งช่วยดึงดูดแมลงผสมเกสร ผลของต้นโกโก้เป็นฝักยาว รูปไข่หรือกระบอก ขนาดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ภายในผลจะมีเมล็ดโกโก้ ซึ่งมีลักษณะเป็นเมล็ดเรียวยาวและมีสีขาวหรือสีม่วงคล้ำเมื่อสุก เมล็ดโกโก้จะต้องผ่านกระบวนการหมักและอบเพื่อให้ได้รสชาติที่เราคุ้นเคยในการผลิตช็อกโกแลต ต้นโกโก้ต้องการสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงและอุณหภูมิอบอุ่นตลอดทั้งปี ต้นโกโก้จะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในพื้นที่ที่มีฝนตกสม่ำเสมอและการระบายอากาศดี ไม่ชอบแสงแดดโดยตรงที่แรงเกินไปและมักเติบโตในพื้นที่ที่มีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ การปลูกต้นโกโก้ต้องมีการดูแลเรื่องน้ำเป็นอย่างดี ต้นโกโก้ชอบดินที่มีการระบายน้ำดีและมีความอุดมสมบูรณ์ ควรรดน้ำให้เพียงพอแต่ไม่ควรให้ดินมีน้ำขัง การใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินและกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นโกโก้ได้ดี ผลผลิตหลักเมล็ดโกโก้เป็นแหล่งสำคัญในการผลิตช็อกโกแลต ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความนิยมทั่วโลก นอกจากนี้เมล็ดโกโก้ยังสามารถใช้ในการผลิตเครื่องดื่มโกโก้หรือส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ช็อกโกแลตบาร์ ครีมโกโก้ และเครื่องดื่มโกโก้ เป็นต้น ต้นโกโก้เป็นพืชที่สามารถใช้ในการทำสวนเกษตรได้ดี โดยเฉพาะในพื้นที่เขตร้อน ซึ่งการปลูกต้นโกโก้สามารถเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้ ต้นโกโก้จึงเหมาะกับการปลูกในเขตเขตร้อนที่มีฝนตกชุกและอุณหภูมิสูงตลอดทั้งปี